สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง อยากมีโทรศัพท์อีกเครื่องเด้พี่น้องจ๋า อยากไลฟ์สดให้เบิ่งให้มาคุยกันเน้นๆ เนาะ ตาหลายสำนักหลายอาจารย์ มีแต่อาจารย์เด็ดๆ มาให้เนาะจ้า ช่วงนี้เพิ่นกำลังทยอยลงกันทุกสำนักทุกอาจารย์ ผู้ใดรอแนวทางชนแล้วบ่หนีกับไอ้หม่ำใจเย็นๆ เนาะจ้า เพิ่นยังบ่ทันมา รอคลิปตอนแลงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เป็นแนวทางของแอดมินโยเนาะค่ะ แอดมินโยเพิ่นบอกว่าแนวนี้ล่ะพี่น้อง บนแล่น 7 กับ 5 เนาะจ้ะ สามตัวบนคือ 145 147 175 และ 475 เนาะจ้ะ สองตัวบนเพิ่นก็สิมี 71 74 75 15 45 กัน 14 จ้ะพี่น้องจ้า ข้างล่างแล่น 5 กับ 7 ข้างบนแล่น 7 กับ 5 ข้างล่างแล่น 5 กับ 7 เนาะพี่น้องเนาะ สองตัวล่างคือ 57 58 59 78 79 และ 89 จากใจแอดมินโยว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอขอบคุณแนวทางแอดมินโยหลายๆ เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขติดข้างเทิงว่าซั่น เลขติดข้างเทิงหรือว่าเลขติดบนของนาคิโนเนาะจ้ะ 25789 มาได้ทั้งหนึ่งตัวและสองตัว มาได้ทุกหลักเนาะจ้ะ คือว่าเลขติดข้างเทิงของเพิ่นน่ะเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางเหยียบอยู่บน 1 สิงหาเนาะจ้ะ 12 ตัวเดียวแขนๆ จ้าพี่น้องจ้า จากแนวทางเหยียบอยู่บนเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางผู้ใด คันแม่นแนวทางชุดนี้คอมเมนต์เข้ามาบอกยายไพศรีแหน่เนาะค่ะ ที่ยายไพศรีลงตอนนั้นเพิ่นบอกว่าบ่แม่น อันนี้สามตัวบนตรงๆ คันแม่นคอมเมนต์เข้ามาบอกยายไพศรีเนาะจ้า จะได้ดีใจว่าหาให้ที่เพิ่นขอมาหาให้แล้ว แม่นของที่เพิ่นต้องการเนาะค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นออก 405 เนาะค่ะ แอดหมูป่าสูตรนี่สามตัวบนตรงๆ เนาะจ้าเนาะ ชุดวัดใจสามตัวตรงๆ ถ้าออกตัวกลับถือ ถ้าออกตัวโต๊ดถือว่าผิดว่าซั่น งวดนี้เพิ่นมา 16 ชุดเนาะจ้า แอดหมูป่าเนาะ 681 682 691 692 351 872 791 972 951 159 295 952 แล้วก็ 591 195 259 และ 3953 เลขหลายพี่น้องตาลายขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะจากแนวทางของแอดหมูป่าเนาะจากการพิจารณาเป็นแนวทางคันแมนคอมเมนต์เขามาบอกได้เด้อจ้าพี่น้องจ้าต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวสรุป2ตัวบนและ2ตัวล่างของแอดนำพูเนาะค่ะพี่น้องค่ะ3ตัวบนยังบ่มาโค้งสุดท้ายแล้วเพิ่นสรุปมาแล้วเนาะค่ะมาเบิ่งกันเลยเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าแนวนี้แหละพี่น้องค่ะ เด่นบน0กับ4ว่าสั่นเนาะจ้า2ตัวบนคือ 01 04 08 47 48 49 เด่นล่าง2กับ6เนาะจ้ะ42 52 62 72 67 68 69 และ 64 อันนี้คือแนวทางโค้งสุดท้าย2ตัวบนล่างของแอดนำพุเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนเจ้าสัวเนาะจ้าพี่น้องเด่นล่างบ่รู้ว่าลงบ่ลงเดี๋ยวยายไพศรีจะดูอีกรอบนึงเนาะค่ะที่ว่า สรุปโค้งสุดท้ายเนาะจ้ะงวดที่แล้วเด่นบนมา4เนาะค่ะพี่น้องเนาะออก405มาหลักร้อยเนาะจ้ะงวดนี้1457มาตัวว่าสั่นจากแนวทางเด่นบนเจ้าสัวเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนเจ้าสัวจับมัดกันกับ แนวทางของอินทรเทวานครชนกันอยู่ที่4 5 7จ้ะพี่น้องจ้างวดที่แล้วชนกันอยู่4กับ8ชน2ตัวเนาะจ้ะมา4หลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้4 5 7ว่าสั่นจ้ะพี่น้องงวดนี้ เลขวิ่งข้างบน4มาแห้งคักเนาะพี่น้องค่ะก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าล็อกวงในว่าสั่นฟันตัวเดียวมาแขน495จ้าพี่น้องจ้าจากแนวทางเลขล็อกวงในเนาะค่ะเนาะฟาวแน่เลขมีแต่อาจารย์เด็ดๆอาจารย์เด็ดๆมาหลายอยากให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งหลายๆอาจารย์เนาะค่ะดึงเว้าเร็วฟาวเว้าเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตัวเดียวของเทิงว่าสั้นมาคือยายไพศรีเลยเนาะจ้ะเลขเด่นยายไพศรีงวดนี้6กับ2มาตัวมาได้ทั้งบนและล่างดับล่างของยายไพศรีงวดนี้คือดับ8เนาะค่ะเนาะอย่าเอาเลขดับมาไว้ในใจเนาะจ้ะแต่ว่าค้ำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องขั้นมักกระจวดเนาะจ้ะแอดระเด่นเพิ่นบอกว่าเด่นบนตัวเดียวก็คือ6หาแนวใส่6จ้ะพี่น้องจ้ะยายไพศรีอยากมีโชคคือกันเนาะค่ะเนาะ6อะไรดีเอ่ยคอมเมนต์เข้ามาบอกยายไพศรีนะจ๊ะขันไลฟ์สดคือสิได้คุยกันเนาะค่ะว่าเอาอีหยังเสียบใส่เนาะพี่น้องเนาะอยากมีโทรศัพท์อีกเครื่องนึงเนาะค่ะพี่น้องโอ้ใจเย็นๆเนาะจ้ะเนาะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทาง10หน่วยล่างของแอดโซยูเนาะจ้างวดที่แล้วเข้า53ตรงๆเลยนะคะพี่น้องเนาะงวดนี้เข้ามาตามต่อจ้ะ10หน่วยล่างตรงๆว่าสั้น12ฮอด19เนาะจ้ะพี่น้องจ้า23ถึง29 34ถึง39 45ถึง49 56ถึง59เนาะจ้ะกับ67 69และ79จากแนวทาง2ตัวล่างตรงๆของแอดโซยูเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดเหนือเนาะค่ะ แอดเหนือยายไพรสีลงให้ใบแรกเพิ่นว่าปลอมว่าซั่นเนาะจ้า แต่ว่าใบแรกงวดที่แล้วแอดเหนือเพิ่นให้เข้าข้างล่าง53ตรงๆเลยเนาะค่ะพี่น้องคะ เฮามาตามต่อจ้า งวดนี้แอดเหนือเพิ่นบอกว่า สองตัวบน 260 270 269 228 226 สองตัวบนมี 60 70 69 26 เอ้ย 28 กับ 26 พอถึงแล้วพี่น้องยังมีโอยพร้อม ข้างล่าง 25 65 75 51 69 พี่น้องจ้า คันให้ยายไพรสีมักก็คือมัก 25 65 และ 51 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือแนวทางล่างที่ยายไพรสีมักเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตร 3 ล่างของแอด JP เด่น 4 ล่างเนาะค่ะ งวดนี้เด่น 4 ล่างจ้าพี่น้องจ้า 46 43 และ 45 ผู้ใดได้เอามาใส่ 4 ได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าแอดสตางค์ได้ 5 มาล่างเนาะค่ะพี่น้อง เม็ดเดียวที่เพิ่นมักล่างคือ 5 นอกจากพี่น้องจ้ากับพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะ 45 หน้ามาว่าซั่นจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดโซยูคือกันเนาะจ้า งวดที่แล้วมา 4 เนาะจ้า 844 ว่าซั่นมา 4 เนาะค่ะพี่น้อง งวดก่อน งวดนี้เพิ่นให้มา 579 พี่น้องจ้า มาได้ถึง 2 ตัว 3 ตัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะ จากแนวทางเลขเด่นของแอดโซยูเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางข้างเทิงลงให้แล้ว เพิ่นบอกว่ายายเอ้ย หาล่างมาให้แน่ ยายไพรสีก็พยายามที่สุดค่ะพี่น้อง เทิงปวดแขว เทิงพยายามหาเลขให้พี่น้องเนาะค่ะ ของอาจารย์ธนกรเนาะจ้า ล่าง อันนี้คือเลขเด่นเด้อพี่น้อง บ่แม่นเลขดับเด้อจ้า เลขเด่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่า 54 57 50 52 53 74 75 70 72 73 ถ้าตัวรองก็สิเป็น 04 05 07 02 และ 03 อันนี้คือเลขเด่นคู่ 2 ตัวล่าง นอกจากแนวทางของอาจารย์ธนกร บ่แม่นเลขดับเด้อจ้าพี่น้อง เลขเด่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแอดเสว่าซั่น เพื่อนทำงานในกองสลากให้มาว่าซั่น วิ่งรูด 6 ว่าซั่นเนาะค่ะ 60 ฮอด 69 เนาะค่ะพี่น้องคะ เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็บ่บอกว่าบนว่าล่างว่าซั่น เพิ่นบอกว่าแอดเส น้ำใจคือกาแฟว่าซั่น ว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสรุปของแอดละเด่นเนาะค่ะพี่น้องคะ เลขตารางเพิ่นเนาะจ้ะ มาเบิ่งเลยเนาะจ้ะว่าข้างบนเพิ่นเด่นอีหยัง ข้างล่างเพิ่นเด่นอีหยัง สามตัวบนคืออะไร ข้างบนเด่น 5 กับ 6 เนาะจ้ะ สามตัวบนคือ 459 760 570 761 579 7 6 9 2 ตัวเทิง 59 60 70 61 79 และ 69 พี่น้องจ๋าอยากให้เทใจยายไพรสีตอนนี้เทใจอยู่ที่ 60 คักอีหลีค่ะพี่น้องคะเด่นล่าง 4 กับ 5 เนาะจ้ะ 74 75 94 95 58 และ 59 เนาะค่ะพี่น้อง จากแนวทาง 3 ตัวบน 2 ตัวบน และ 2 ตัวล่างของแอดละเด่นเนาะค่ะ ตัวใดเน้นเพื่อนจะเฮ็ดดอกจันสีแดงๆไว้เนาะค่ะพี่น้องคะกับพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดวิมลถนนสายบางนาตราดยายไพรสีลงให้แล้วเนาะจ้ะแคปหน้าจอไปเลยแนวทางไปเลยเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดแนวมักแนวทางของแอดวิมลหรืออาจารย์สมยศนำเนาะจ้ะ3ตัวบนของแอดวิมลคือ 8 4 6 2 ตัว 4 6 ข้างล่าง 4 1 กับ 3 1ว่าซั่นจากแนวทางของแอดวิมลพ่วงน้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะของ ถนนสายบางนาตราดยายไพรสีอ่านให้ฟังแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้ากะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของเอกสุราษฎร์ว่าซั่นจ้ะเพิ่นบอกว่าชุดดับเจ้ามือเนาะค่ะเนาะ เด่น4กับ6เนาะจ้ะ2ตัวเพิ่น56 96 46 45 49 และ 44 3ตัวคือ 856 896 846 756 796 746 456 496 อันนี้คือแนวทางชุดดับเจ้ามือของแอดเอกเนาะค่ะพี่น้องจ้าเอกสุราษฎร์วสันเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางโครงสร้าง2ตัวบนล่างชุดเต็มเนาะจ้ะแคปหน้าจอจวดจ้าได้เลยเนาะจ้ะจากแนวทางของอาจารย์คมเนาะค่ะพี่น้องคะ52ถึง59เนาะจ้ะ62ถึง69 72ถึง79เนาะจ้ะเนาะแล้วก็82ฮอด84 89เนาะพี่น้องเนาะ92 93 94 97และ90จากแนวทางของอาจารย์คมเนาะค่ะพี่น้องแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึมได้เลยเนาะค่ะผู้ใดมักแนวทางเพิ่นเนาะบักทัวคือเป็นตะตำแซ่บแท้พี่น้องต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของลอตโต้แมทริกว่าซั่น อีกใบหนึ่งงวดที่แล้วหากับ1มาหาเนาะจ้ะงวดนี้2กับ3ว่าซั่นมาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่านักคิดรุ่นใหม่ว่าซั่นเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่าเด่นล่าง 100% ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะนักคิดรุ่นใหม่เนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นเด่นล่าง3เนาะจ้ะให้มาตัวเดียวงวดนี้ให้5กับ7ว่าซั่นพี่น้องได้ตัวใดดีก็มาเสียบใส่5กับ7ได้เนาะค่ะผู้ใดมีเลขเรียนหลัก ข้างล่างแม่นๆคอมเมนต์เข้ามาบอกยายไพรสีเนี่ยจ้ะอีหลีอยากถืออีหลีเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า อาจารย์สุ่มกอจิตติว่าซั่นจ้า สรุปบนล่างเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่าข้างเทิง มาเบิ่งข้างเทิงพี่น้อง ข้างเทิงตัวเน้นเพิ่นคือ 25 และ 27 สามตัวบนคือ 625 627 และ 827 เนาะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งบาด มาเบิ่งข้างล่างเพิ่น ข้างล่างเพิ่นบอกว่า 42 20 39 48 57 ถ้าเป็นเบิ้ลก็ 33 และ 88 ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า จากแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า เฮามาปิดท้ายด้วยทางแล่นข้างบนสองตัวมาหนึ่งตัวของแอดสตางค์เนาะจ้า งวดที่แล้ว 0 กับ 3 มา 0 เนาะจ้าพี่น้อง ออก 405 งวดนี้ 8 กับ 7 ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า จวดจาดฟาดบึ้มลองเบิ่งเนาะจ้าเนาะ กะเอาของแอดระเด่นมาจับมัด ยายไพศรีจับมัดให้เลยพี่น้อง 67 และ 68 สองตัวแค้นๆ ว่าซั่นจ้าพี่น้อง จากแนวทางของแอดสตางค์เนาะค่ะเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนเด้อจ้า วาจาใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วน หรือยายไพศรีอ่านตัวเลขผิด ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เนาะจ้าเนาะ ยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า